FE แต่กินแบตเยอะมากใส่ไป 2-3 วันหมดแล้ว สวัสดีครับ ลูกค้าแล้วก็ผู้สนใจสอบถามเข้ามาว่า Nikon FE เนี่ยเป็นกล้องที่ดีไหมน่าใช้ไหมน่าใช้นะครับ โอเคทุกอย่างแหละ ชัตเตอร์แบบกึ่งไฟฟ้า ใช้ battery lr44 2 ก้อนอยู่ในรังถ่านนี้ ทีนี้อยากรู้ว่ากินถ่านไหมบางคนบอกเฮ้ยโอ้โหกล้องกินถ่านมากเลยใส่ battery ไปไม่กี่วันหมดแล้ว ตัวนี้นะถ้าเผื่อเรา ไม่มีถ่านเนี่ยกดแล้วค้างครับ กระจกค้างแต่ม่านไม่เปิด วิธีจะปลดก็ต้องบิดมาที่ M90 ซึ่งเป็น speed mechanic นะครับเป็น Mechanical Speed M90 ก็ทำงานที่1/90 วินาที speed เนี้ยกับ speed B 2 อันเนี่ยไม่ต้องมี battery ก็ทำงานได้นะแต่นี้ที่ B ถ้าอยากจะไปถ่าย speed B ถ่ายไฟลากเป็นเส้นยาวๆ ถ่ายทางช้างเผือกถ่ายอะไรพวกนี้เราก็เปิด B ตั้งขาตั้งใช้สายลั่นก็กดไปได้เรื่อยๆเลย ไม่ใช้ battery เลยนะเพราะว่าเราไม่รู้จะวัดแสงกับอะไรอยู่แล้ว speed B ต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็ M90 ถ้าเกิดเราใช้แฟลชเราก็ไม่จำเป็นต้องวัดแสงอีกเหมือนกัน เราก็ใช้ M90 ก็คือ1/90 วินาที มันก็จะเปิดที่ speed เดียว แต่ถ้าบิดเข้ามาในโซน ตั้งแต่ 8 วิ 4 วิ 2 วิ 1 วิ จนมาถึง1/1000 เนี่ยหรือ auto เนี่ย ถ้าไม่มีแบตจะไม่ทำงานเลย มี 2 เวอร์ชันนะ เวอร์ชัน1ก็ กดแล้วชัตเตอร์ไม่ค้าง speed จะไม่เปิดได้มั้งฮะรู้สึกน่าจะ speed ไม่เปิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช้ไม่ได้ฮะเอาเป็นว่าถ้าไม่มีแบตใช้ไม่ได้ แต่เวอร์ชันเนี้ยกระจกจะค้างต้องบิดมาที่ M90 แล้วมันจะ reset ลงมาแบบนี้ คนบอกว่าของผมเนี่ย FE แต่กินแบตเยอะมาก ใส่ไป 2-3 วันหมดแล้วก็ เป็นไปได้อยู่ หนึ่งเลยแบตไม่มีคุณภาพนะไปซื้อถ่านที่ เป็นถ่านปลอมอะไรพวกนี้นะฮะยี่ห้อไม่ค่อยดีหรือว่ายี่ห้อดีแต่ว่าปลอม ก็ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งของผมก็จะใช้อยู่2ยี่ห้อถ้าว่าซื้อมา ทดลองกล้องอะไรใช้ถูกๆของ Accel ไว้จะทดสอบให้ดูว่ามันเก็บกระแสได้ต่างกันแค่ไหน Accel กับ Maxell แท้ Accel เนี่ยมันแท้อยู่แล้วครับ มันไม่มีใครก็ทำปลอมหรอกยี่ห้อมันไม่ค่อยดังไม่ดังเลยล่ะ แต่ Maxell เนี่ยปลอมเยอะมากก็ต้องเลือกซื้อที่มันแท้ๆหน่อย ผมก็มักจะเลือกเจ้าประจำที่ ไว้ใจนะว่าเขาสั่งสินค้าเป็นตัวแทนจำหน่าย ถูกต้อง นะครับ ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายถูกต้องคือนำเข้าถูกต้องอ่ะไม่ได้มาแบบ มั่วๆกัน เห็นได้ชัดนะฮะ Maxell ใช้ได้นานกว่าเวลา test กล้องเวลาอะไรผมจะทำ เคยลองเปรียบเทียบดูแต่ว่ายังไม่ได้ทำเป็น test เปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยววันหลังทำให้ดูชัดๆทีนี้บางท่านอยากรู้ว่า ไอ้ตัวนี้กินกระแสมากน้อยแค่ไหน ปกติแล้ว lr44 คู่เดียวเนี่ยอย่างผมใช้ Maxell เนี่ย เพราะผมใช้อยู่เองด้วยนะสำหรับ FE ก็ใช้ได้ หลายม้วนนะครับเป็น10ม้วน20ม้วนสบายๆไม่ต่ำกว่านี้ทีนี้วิธี test ผมจะใช้ power supply นะ power supply ผมจ่ายไฟมา 2.8 โวลต์เพราะว่าแรงดัน ที่เราใช้กันส่วนมากก็ 3 โวลต์ก็จริงแต่ว่าพอ take load ไปแล้วสักพักหนึ่งก็จะเหลือประมาณ 2.8 โวลต์นั่นแหละผมจะ ใช้ power supply แค่ 2.8 โวลต์แล้วกันผมวัดให้ดูก่อนนะแรงดันจาก power supply ผมเข้ามาเนี่ย แนะนำวิธีใช้มิเตอร์ไปด้วยเลยนะครับท่านที่สนใจวิธีการใช้มัลติมิเตอร์ก็อันนี้ตั้งย่านที่โวลต์ ตั้งย่านที่โวลต์ก่อนแล้วก็ สีเหลืองนี่เป็นขั้วบวก สีเขียวนี่เป็นขั้วลบมาเป็นไฟที่มาจาก power supply แหล่งจ่ายไฟตรงของผม เห็นไหม 2.837 ซึ่งมันทศนิยมมัน3หลักมันละเอียดเกินก็เอาแค่ 2.8 แล้วกันเนาะประมาณนี้ผมขี้เกียจปรับให้มัน 2.80000 เลยมันปรับยากเหมือนกัน รุ่นเนี้ยเขาเอาขั้วบวก ขึ้นทางนี้ใช่ไหมเอาขั้วบวกขึ้นทางนี้เพราะฉะนั้นก็เราก็เอาขั้วบวกเนี่ยหนีบเข้าไปตรง ขั้วด้านในเนี่ยนะครับแล้วก็กราวเนี่ยเป็นขั้วลบทีนี้จะวัดการกินกระแสเนี่ยมันไม่เหมือนวัดโวลต์ที่มิเตอร์เนี่ยเราต้องตั้งค่ากระแส นะ มิเตอร์รุ่นใหม่ๆอย่างตัว Harbor Test 118A เนี่ยราคาไม่แพงเลยถูกมากๆมีโอกาสหาไว้ใช้ประจำบ้านกัน เราผมจะลองบิดย่านมาที่มิลลิแอมพอบิดมาที่มิลลิแอมปั๊บตรงนี้มันจะเป็นสีเขียว สีเขียวกระพริบ ไฟสีเขียวกระพริบแสดงว่าเขาแนะนำให้เรา ย้ายสาย probe ย้ายสายวัดเนี่ยมาเสียบตรงนี้ พอเราตั้งย่านไปตรงไหนต้องเสียบสายตรงไหนมันบอกเลยฮะเนี่ยดีสำหรับคนที่ ยังไม่ค่อยเก่งอะไรพวกนี้นะหรือว่า ต้องการความชัวร์อะไรเงี้ยครับก็ ทีนี้ผมจะเอา อันเนี้ยสายลบเส้นลบเนี่ยนะเส้นบวกเราคาไว้แล้วที่ขั้วบวกของกล้องเส้นลบนี่เราก็เข้าโพรบตัวไหนก็ได้ดำก็ได้แดงก็ได้ถ้าเรามันผิดตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นติดลบนั่นเอง Nikon FE เนี่ยพอเราเปิดคานขึ้นฟิล์มปั๊บมันจะเป็นการเปิดการทำงานของกล้องเลยเปิดเครื่องวัดแสงเลย กินกระแสเลยเห็นไหมครับ กินกระแสอยู่ที่ 1.95 มิลลิแอมน้อยมากๆถือว่าน้อยมากนะครับ เช็คแบต เช็คแบตนี่เป็นฟังก์ชันที่กินกระแสมากที่สุดของ FE แล้วลองกดเช็คแบตดูนะครับ ไฟแดงขึ้นกินกระแสเข้าไปถึง 25.27 มิลลิแอมป์ .2.30 ด้วยซ้ำไปช่วง peak นะครับ เช็คแบตกินกระแสประมาณนี้ทีนี้ผมจะลองตั้ง speed ที่ M90 หรือตั้งที่ B ก็ได้ฮะตั้งที่ B แล้วกดชัตเตอร์ นะมันก็จะกินกระแสประมาณ 2.2 ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับชัตเตอร์นะครับชัตเตอร์มันไม่ได้ใช้ ทีนี้ผมลองตั้ง speed ชัตเตอร์ที่มาที่ 2 วินาทีเลยแล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆนะ4 วิก็เดี๋ยวจะนานไปเอา 2 วิพอ ถ้า standby เปิดอย่างเงี้ยมันจะ standby เครื่องวัดแสงเครื่องวัดแสงเขาจะทำงานแล้วนะครับ ไม่ว่าแสงมากแสงน้อยมันทำงานแล้ว ทีนี้เราลองดูชัตเตอร์ กดชัตเตอร์ 2 วินาที กินกระแสเข้าไปที่ 10.5 10.6 มิลลิแอมป์ ก็ยังถือว่าไม่เยอะ นะครับสำหรับเพราะว่าเราโอกาสที่เราใช้ชัตเตอร์ต่ำๆอย่างเงี้ยน้อยมากถ้าเราใช้ชัตเตอร์ที่ปกติ เนี่ย1/15 วินาทีเนี่ย มันกินขึ้นมาแวบเดียวเอง2มิลลิแอมป์ ประมาณ2มิลลิแอมป์กว่าๆถ้าเราใช้ชัตเตอร์ยิ่งสูงมันก็ยิ่งกินกระแสน้อยลงเพราะว่าแม่เหล็กไฟฟ้ามันหน่วงมัน ทำงานน้อยลง อันนี้ speed ประมาณ125 125จะเห็นว่ามันแวบขึ้นมานิดเดียวเองนะขึ้นมาเป็น3มิลลิแอมป์หรือ2มิลลิแอมป์กว่าๆเนี่ยแวบเดียวเอง speed ยิ่งสูงอันนี้เป็น250ละ ก็กินขึ้นมาแป๊บเดียวถ้ามิเตอร์ไม่ไวพอเนี่ยหรือเป็นมิเตอร์เข็มเนี่ยอ่านไม่ได้เลยนะถ้าเป็นมิเตอร์ตัวนี้มันสามารถเลือกฟังก์ชัน Max Min ได้ด้วยนะครับแล้วก็ สามารถเลือก Max เลือก Max ไว้ Max กินที่ 2.09 นะนี่ เราเลือกค่า Max ของมันในการวัดครั้งนั้นอันนี้คือประโยชน์ของ มัลติมิเตอร์รุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ มินลองดูว่ามันกินต่ำสุดแค่ไหนก็แค่นี้แหละครับ 1.83 เนี่ย ปลดออกก่อนเอา max min ออกก่อน ก็จะเห็นว่า มันใช้ lr44 2 ก้อนเนี่ยปกติแล้วควรจะได้เกินกว่า 10 ม้วนขึ้นไปยกเว้นเราทำไงเราไปกดเช็ค battery บ่อยๆ เพราะว่าการเช็ค battery เนี่ยกินกระแสที่แบบ 10 เท่าของการกดชัตเตอร์เลยนะ บางคน กังวลนะกังวลเช็ค battery บ่อยมากเช็คจังเลย แล้วมันก็ไม่ได้แม่นอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลอง ลด แรงดัน ลงมาเหลือ 2.4 โวลต์ตอนนี้ 2.4 โวลต์แล้วนะไม่เหมาะที่จะใช้กล้องทำงานแล้ว ไฟหรี่ลงมาขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าท่านต้องจำไว้นะครับว่าถ้าไฟหรี่ขนาดประมาณไหนควรจะเปลี่ยนแบตมันยังติดอยู่ แต่ว่ามันไม่เหมาะที่จะใช้งานแล้วเพราะมันจะทำให้วงจรเนี่ยมันจำ memory อะไรต่ออะไรต่างๆเพราะเป็นวงจรสมัยเก่านะทีนี้มันอาจจะทำให้เครื่องวัดแสงเพี้ยนชัตเตอร์เพี้ยนอะไรต่ออะไรผลกระทบตามมาเยอะ ก็แนะนำว่าปลอดภัยที่สุดนะครับควรจะ เปลี่ยนแบตตามสภาพอันสมควรนะมี ไอตัว test อย่างเงี้ยสักตัวหนึ่งไว้แล้วเราก็ เช็คดูแบตของเราอยู่เรื่อยๆนะครับว่าแบตของเราเนี่ย ควรจะสักเท่าไหร่นะอันนี้ 1.52 นี่คือใหม่เลยนะ ใหม่ๆก็ใช้ได้พอตกลงมาเหลือสัก2 จุด ไม่ใช่1ก้อนหนึ่งนะต่อก้อนก้อนหนึ่งมัน 1.5 ถ้าตกมาเหลือสักประมาณ 1.28 1. อะไรเงี้ย 1.28 1.25 ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะ หาไอ้พันนี้ไว้สักตัวหนึ่งเหมือนกัน มันเบาๆพกติดกระเป๋าสะดวกสะดวกแล้วก็ไม่ได้ใช้ถ่านใช้อะไรเลย เคยมี ทำคลิปแนะนำตัวนี้ไว้แล้ว ตัวนี้ก็ทำคลิปแนะนำไว้แล้วเหมือนกัน นะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้เฉพาะกับกล้องนะแต่ว่าอันนี้เอามาเป็นกรณีศึกษาในการเช็คกล้องเช็คการกินกระแสของกล้องให้ดูนะครับการวัดโวลต์ก็ต้องวัด ขนานกับแบตเลยนะถ้าวัดโวลต์ต้องเปลี่ยนสายมาตรงนี้นะครับเปลี่ยนสายมาตรงนี้แล้วก็ วัด โวลต์ วัดได้ 1.3839 1.4 โวลต์ ประมาณนั้น ไหนๆตอบคำถามเรื่องการกินกระแสของกล้อง Nikon FE การกิน battery ของกล้อง FE สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าใช้แบตที่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็ ปุ่มเช็คแบตหมั่นสังเกตไปว่าแบตใหม่ๆไฟติดขนาดนี้ แล้วก็มาวัดดูกี่ว่าได้กี่โวลต์ไฟติดสว่างขนาดนี้แล้วพอใช้ไปสัก10ม้วนหรือครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ลองมากะดูกดดูว่าไฟมันหรี่ลงแค่ไหนแล้วมาวัดกับมิเตอร์ที่มาตรฐานดูว่ามันเหลือกี่โวลต์ควรจะเปลี่ยนนะครับควรจะเปลี่ยนที่2ก้อนนะถ้าวัด2ก้อนรวมกันเนี่ยควรจะไม่ต่ำกว่า 2.5 โวลต์ถ้าเกิดต่ำกว่า 2.5 โวลต์เนี่ยไม่ควรใช้และไม่ควรฝืนใช้จริงๆผมถ้าเป็นตัวผมเองนะผมจะ ใช้แค่ประมาณ 2.7 โวลต์ต่ำกว่า 2.7 โวลต์เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนละเพราะว่าไม่อยากให้วงจรมันมีปัญหาอย่างที่บอกแล้วฮะวงจรรุ่นเก่ามันมี memory ในการ ทำงานของมันพอสมควรเหมือนกัน ไม่เหมือนวงจรรุ่นใหม่ๆ มันจะมีตัวระบบ Auto Voltage Regulation อะไรในการปรับแรงดันอัตโนมัติให้เราค่อนข้างจะทันสมัยกว่า ก็ฝากเอาไว้เป็นข้อคิดสำหรับคนที่จะใช้รุ่นนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ จากร้าน FixCamera รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็ติดตามเพจของ FixCamera กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ